ประเด็นขึ้นมาโดยเฉพาะพอโพสต์บิลลงไปแล้วคนเห็นราคาแบบนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราว
หรือ ร้านนี้ต้องแบ่งคอมมิชชั่นค่าหัวคิวให้คนขับเรือที่พาไป
เรื่องนี้เดี๋ยวหยกมีรายละเอียดให้เดี๋ยวหยกมีรายละเอียดให้
ใช่ไหม คนขับเรือเนี่ยพาไปเชือด
แต่ร้านนี้หรือเปล่าเดี๋ยวมีรายละเอียดให้
อ๋อ
แต่ว่าเอาจริงๆตรงนี้เนี่ยคือเธอบอกว่า ร้านเนี่ยนะเธอแจ้งก่อนติดราคาชัดเจนนะพี่
ครับ
ในเมนูก็เขียนราคาชัดเจนแหละแต่ว่าตอนที่สั่งนะก็คิดว่ามันจะคุ้มค่าต่อทั้งปริมาณและรสชาติปรากฏว่าพอเอามาโอ้โหกินกันได้แค่ จานหนึ่งแค่2คนเท่านั้นมันไม่พอแล้วที่สำคัญคือมันไม่อร่อยมันไม่คุ้มญาติที่ไปด้วยกันเป็นฝรั่งจะสั่งข้าวให้เด็ก2ขวบ ก็ต้องเอาจานใหญ่มาแชร์กันไข่เจียวเนี่ยคือลักษณะแบบ400 บาทเนี่ยมันก็สูงเกินไป แล้วพอเป็นเรื่องขึ้นมาเห็นบอกว่ารู้แล้วนะคะร้านอะไรเธอไม่ได้บอกร้านด้วยนะเธอไม่ได้บอกว่าร้านไหนนะแต่ว่าทางพาณิชย์จังหวัดราชบุรีเขารู้แล้วนะคะเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกับทาง